สวัสดีครับมันนี้ก็อยู่ผมครับแมวฟาร์มในบ้านนะครับเรานี่จะมาบอกปัญหานะครับนี่ครับปัญหาที่เพิ่งเคยเจอเลยครับเสียพ่อพันนกไปหนึ่งตัวเลยนี่มืดๆหน่อยนะครับย้อนแลงนี่ครับเดี๋ยวพามาดูนี่ครับเรียกตัวเมียเขาล้างครับเขาเสียงใหญ่ครับตัวนี้หนึ่งกุ๊ก ใส่กระแม่ด่างแดงครับนี่โอเคครับเดี๋ยวจะพาไปอัปเดตนะครับนี่ก็เป็นนี่ก็ฟักไข่อยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีเชื่อหรือไม่มีนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูเลยมากมายนี่ผมว่าเอาออกนะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับก็ส่วนมากกับเป็นตัวเมียนะครับเนี่ยนี่ก็ตัวเมียนะครับใครสนใจก็มาถามได้นะครับมีอยู่หนึ่งตัวสองตัวสามตัวเดี๋ยวเราจะมาบอกปัญหาครับนี่เอาไว้อย่างนี้เนาเนี่ยนี่นครับคนท่าเอาพเนียดนกมาใส่ไว้เนี่ยอีกาเมื่อก่อนครับเราตกใจกลัวจะมากินไข่นกอีกาครับอีกาแถวบ้านผมเยอะ แล้วนกตื่นครับนี่หัวมันเนี่ยแนนนิ้วชี้ยังเนี่ยยังยัดไม่ได้เลยนะครับแต่มันตื่นครับตื่นอีกานี่ก็เเรือเป็นตัวเมียนี่ตัวนี้ตัวเมียตัวผู้ตายครับยิ่งแต่มีตัวตัวเมียตัวผู้พ่อพันกนมาตายเนาะก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะเก็บสะสมไว้นี่นี่ครับนี่นี่สีไข่เลยครับนี่ลูกมันเอาไปให้นันฟักนี่ครับนี่ ส่วนคู่นี้ก็เขาแขกเป็นงานนะครับนี่จะมีลูกค้าจองแล้วว่าจะส่งไปให้เขาอยู่ครับพวกนี้ครับนี่นี่ครับนี่ได้ให้แม่เมื่อปืนฟักไห้เนาะได้เป็นนกเขาแขกตัวหนึ่งนะครับครับตัวนี้เนี่ยเป็นสีป่าครับสีป่าเนี่ยเป็นสายกุ๊กแม่เขาสี่กุ๊กพ่อเขาห้ากุ๊กนะครับได้ตัวหนึ่งตัวนี้ก็ให้ฟักไข่นะครับฟักไข่นกเขาใหญ่สามฟองก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ แค่นี้เลยเพราะว่าตัวนี้อากาศร้อนนกไข่ไม่ค่อยได้ครับนี่นี่ับเป็นตัวเมียนี่ก็ตัวเมียนะครับขาวปอดตัวเมียนี่ครับสองปุ๊บตัวนี้รอไปเอไปตลาดนะครับตลาดแถวๆจันทบุรีนะครับนี่ขาวแต้มนะครับขาวแต้มมีสองจุดแล้วก็มอใหม่นะครับอืมกินหายไปแล้วเดี๋ยวส่งหลังตรงการส่งห้หมดทุกคนครับที่่าขจะเจ้านี่ครับ ปูนะครับนี่นี่ครับปูกำลังคึกครับฝนตกได้กินฝนกินอะไรนี่ก็ฟักไข่ตัวเองนะครับนี่นี่ครับนี่ก็น่าจะไข่แล้วครับนี่ของเขาให้เขาไข่ฟักไข่ครับแตเจ้านกเขาใหญ่มาให้เขาฟัก นกเขาแขกปลาเด้ครับนะเอามาเลี้ยงปีกฮักเราบินปล้อยไม่ได้บินไม่ได้ครับก็เลยต้องจําใจเลี้ยงนะครับก็เลยให้อยู่กับนกเขาแขกครับ่าจจะไข่นะเดี๋ยวก็ไข่เขาไข่ละคู่นี้ก็รอไข่ใหม่ครับนี่ยังไงก็ฝากติดตามครับฟาร์มในบ้านครับคลิปก็ไม่มีอะไรมากมายมีว่านี่แหละครับยังไงฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ